ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่งาน Twilight Run Beach Night Fun หลังจากที่เรามาดูสถานที่ไปแล้วครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันงานก็คือวันที่ 24 ก็วันนี้เราให้ทีมงานเนี่ยมารับ wristband เพราะว่าทีมงานไม่ได้วิ่ง แต่ผมอาจจะต้องมารับ bib กับเสื้อ เพื่อจะเอาวิ่งเย็นนี้ฮะซึ่งคนที่มารับ wristband เนี่ยหรือว่าก่อนที่จะเข้างานเนี่ยคือหนึ่งเขามีข้อห้ามเว้ยเขามีข้อห้ามอย่างนี้ก็คือ 1 ห้ามไม้เซลฟี่ทุกชนิดห้ามอะไรอะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามพกพาอาวุธนี่หลักๆนะเสื่อก็2 คูณ 2 เมตร อันนี้เอาตรงผมขออนุญาต อันนี้คือผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมไม้เซลฟี่กับ gimbal ที่ ถ้าเป็นงาน production เนี่ยมันก็จะถือ มันเป็นอุปกรณ์ที่เสริมในการช่วย เขาเรียกว่าการสั่นของกล้อง และทีเนี้ยทางทีมงานคัดกรองคนเข้าเนี่ยเขาบอกว่า gimbal เขาไม่ให้เอาเข้าเว้ยแต่ในข้อห้ามมันก็คือไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ลักษณะไม้เซลฟี่ก็คือไม้ที่มันสามารถยืดติดกับโทรศัพท์ยาวๆอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นอุปสรรคในการรับชมของผู้ชมท่านอื่นเพราะว่ามันยาวไงมันอาจจะไปบังทัศนวิสัยของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราให้ช่างภาพเราเก่งอยู่แล้วครับก็ handheld นะฮะในการถือกล้องเดินเข้าไปใช่ไหม <laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอรับบีบตอนประมาณบ่าย 2ตอนนี้ก็ยังรออยู่ตอนนี้กำลังบ่ายโมงเสื้อตอนนี้ดูแล น่าจะต้องใส่ไซส์ XL เพราะว่าไซส์ L ไม่น่าได้ละ อึดอัด เราจะเริ่มวิ่งกันตั้งแต่5 โมงก็น่าจะร้อนอยู่แหละตอนนี้คือกำลังคาดเดาว่าคนจะมาร่วมเยอะไหมถ้าวิ่งเยอะนี่เบียดกันตกสระแน่นอน เพราะว่าหลังจากที่เราไปดูสถานที่มาคราวที่แล้วคือถนนมันค่อนข้างที่น่าจะ ไม่กว้างสักเท่าไหร่ ก็อาจจะวิ่งแบบตามๆกันนะฮะ เพราะเท่าที่ดูก็คือ คนมาร่วมน่าจะ ก็ขนาด 4,000 คนน่ะที่ จำกัดเรื่องเสื้อเต็มหมดเลยนะล้นเลย ตอนนี้ โอ้แสดงว่ามันต้องถึงอ่ะ 4,000 อ่ะยังมีคนที่ไม่ได้เสื้อแต่นอกเหนือจากนั้นเขาก็สามารถมาเข้าร่วมได้ ก็ไม่รู้อีกกี่พัน น่าจะเยอะฮะงานนี้ แล้วเดี๋ยวเราวิ่งเสร็จเราไปดูคอนเสิร์ต The Journey ครั้งที่2ไปฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องวิ่งเลยฮะก็ตอนนี้ จะ5 โมงแล้วเขาเริ่มสตาร์ทกันที่5 โมง คนคือเยอะมาก ขออยู่ท้ายๆดีกว่า นี่ อย่างเยอะ ก็หลังจากที่วิ่งเสร็จแล้ว ผมคิดว่าถ้าวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยไม่น่าจะมืด น่าจะประมาณ6 โมง ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ไหนอ๋อสไปเดอร์แมนเขาวิ่งนำนี่ ทำดีเพื่อพ่อวันนี้พี่นำทางเหรอพี่
ครับผม
นำไปทางไหนบ้างอะพี่
ออกไปเนี่ยครับ แล้วก็ผ่านออกไปศาลากลางฮะ
เอา
แล้วก็ไปเข้าในสวนนะครับ
เข้าในสวน
เข้าแล้วก็ออกไปที่น้ำนะครับแล้วก็ขึ้นเข้ามาหลังเข้ามาหลัง ทางไหน
คือวิ่งอ้อมไปอย่างนี้
ครับวิ่งออกไปนี่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปในสวนน้ำ
อ๋อแล้วเข้าไปสวนน้ำแล้วก็มาชนะตรงนี้
ครับอ้อมเข้าไปที่หลังเวทีดนตรีแล้วก็ออกมานี่แหละครับ
อ๋อก็คือเดี๋ยวเข้ามาไปถึงแล้วพี่นำเลย
ครับนำเลยตอนนี้รู้ทางแล้ว
อ๋ออันนี้คือหัวขบวน
ครับผม
ตรงนี้คือหัวคือต้องวิ่งไปตรงนู้น
นู่นนะครับเริ่มจากจุดสตาร์ทนู่นนะครับ
อ่าฮะ
วิ่งออกไปนี่ครับ
อ๋อ วิ่งออกไปนี่
ทุกคนจะต้องเข้าไปในซุ้มนู่นนะ
อ๋อต้องเข้าไปในซุ้ม
ครับอันนี้มันล่มเนาะอยู่ตรงนี้กันหมด
อ่าฮะ อ๋ออันนี้อะไรอะพี่ อ๋อไฟอ๋อไฟโอ้โหสุดยอด
ไฟฮะไฟ
ไหวนะพี่ไม่เป็นลมกลางทางนะพี่นะ
ก็ต้องมืดเนาะ ไม่เป็นลมนะว่าจะรอเต้นหน้าเวทีเลยเนี่ย
โอ้ย วันนี้รอดูใครวันนี้รอดูใครวันนี้รอดูใคร
<laughs>
วันนี้รอดูใคร วันนี้รอดูใครพิเศษ
ไม่รู้จักนะ
อ๋อโอเคผมก็ไม่รู้จักพี่
ไม่รู้จัก <laughs> ครับผมครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ <laughs> คนนำทางวิ่งนำทางเพราะว่า ไอ้หลังจากที่เราเคยไปดูสถานที่เขาไม่ได้วิ่งอย่างนั้นเว้ยเขาวิ่งไปทางนี้ แล้วอ้อมไปทางศาลากลางแล้วก็เข้ามาตรงที่สวนหนองเขียวสุดท้ายก็มาจบที่นี่5 กิโลปกติวิ่งแต่ตอนเช้า ตายหาแล้วกู โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ไปครับ เขาจะระวอร์มร่างกายกัน
วันนี้
คือตอนนี้ร่างกายกูอบอุ่นอยู่แล้วร้อนชิบหาย
เราจะเริ่ม ร้อนๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะสบายแล้วนะคะ
ไม่สบาย
พร้อมแล้วขอเพลงหน่อยเร็ว
ร้อน ตอนนี้ร้อน
ขยาย โอเคค่ะ ขอมือหน่อยยกมือขึ้นสองมือ ลง ชะ ฮึบ เออ ย่ำเท้า3 ครั้ง
โอ้ตอนนี้วิ่งมาเกือบ10 กิโลแล้ว เหนื่อย มันร้อนไปหน่อย มันสตาร์ทเร็วไปหน่อยจริงๆ Twilight ไอ้เหี้ยสักออกสัก6 โมงก็ยังได้เลย
เราจะเข้าเลยหรือว่าเราจะหาไปเดินดูรอบก่อนไหมคะ
ไปเดินก่อนก็ได้เดี๋ยวพักเหนื่อย
ไปเดินดูรอบๆงาน
จริงๆอะกูมาถึงก่อนก็ได้
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่อยากโชว์เหนือไม่อยากโชว์เหนือ
โชว์ใต้ก็ได้
ใช่ก็เลยลองโชว์ทางตะวันตกเอาอะไร ครั้งหน้าผู้จัดงานเอาใหม่นะครับ ปล่อยถ้าจะ Twilight เอาสัก6 โมง 6 โมงครึ่งอะไรเงี้ย
ดูหัว ไม่ไหว
นี่เห็นหัวกูปะ
อย่างกับลูกวัวเกิดใหม่อะ
ไอสัตว์ หัวงัวเลียไอ้เหี้ย
เราไปหาที่นั่งสักแป๊บแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปคอนเสิร์ตป่ะ
ไป หาอะไรกินกันก่อน
หิวป่ะพี่ไม่หิวอะไรเลยตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่Music journey ฮะเชียงใหม่ครั้งที่ 2 หลังจากที่เราวิ่งมาก็มารอดูคอนเสิร์ตกันเลย ตอนนี้ก็นะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะสภาพก็คือเรามานอนดูนะครับเอาเป็นคอนเสิร์ตที่เรารู้สึกว่า มาดูแล้วแล้วก็รู้สึกสบายที่สุดนอนไปด้วย ดูไปด้วยนะฮะจริงๆแล้วก็หลายๆวงฮะเมื่อกี้ V Violet เพิ่งลงไป วงต่อไปอะไรนะ วงมีนไม่รู้จักฮะ ก็เลยมาเฝ้าหลานๆเห็นไหมชอบชอบชอบกูพูดชอบเลย อ่ะ ไปดูคอนเสิร์ตไป จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆเชียงใหม่ Music journey ครั้งที่ 2 กับคอนเซปต์ของปีนี้ก็คือ Twilight Run Beat Night Fun นั่นเองครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับกับงานดีวิ่งฟรีดนตรีสนุก ต้องบอกเลยครับว่าเป็นงานที่สุดจะเจ๋งเหลือเกิน สำหรับใครที่พลาดปีนี้ก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับ เพราะลุงแอบไปได้ยินมาว่าตุลานี้จะจัดอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าตุลานี้ไม่มา ปีหน้ามาแน่ครับ ใครไปก็ไปเจอลุงได้ ปีหน้าถ้าลุงยังวิ่งไหวอะนะพบกันครับ เสียหนูหนู